สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมเวยเวยอีกแล้วนะครับ วันนี้เราก็จะมาเล่น เอาชีวิตรอดใน mini World กันนะครับ ซึ่งอันนี้จะทำเป็น EP แรกก่อนนะครับ โอเคนะครับ ถ้าไม่เป็นการเสียเวลางั้นเราไปเล่นกันเลยดีกว่า โอเคนะครับ ตอนนี้เราก็ได้เข้ามาสู่ในเกมโหมดเอาชีวิตรอดใน mini World แล้วนะครับ โอเค อย่างแรกที่เราต้องทำนั่นก็คือไปตัดไม้นะ โอเค เราเกิดมาอยู่บ้านข้างๆแล้วเนี่ยเนาะ โอเคปะงั้นเราก็ไปตัดไม้กันนะ เราต้องรีบตัดไม้ก่อนที่มันจะตอนกลางคืนนะครับ นี่ก็จะเป็นคลิปแรกที่ผมทำลงช่องนะ สำหรับใครที่ยังไม่รู้นะครับ ผมจะเล่นเกม mini World กับ Roblox นะครับ เราก็ตัดมาให้เลยนี่ ตัดมาให้ได้ เยอะๆนะครับ เพื่อเอาไปสร้าง นี่เอาไปสร้างบ้าน โอเค ผมคิดว่าผมน่าจะได้ จำนวนพอแล้วแหละจากนั้นเดี๋ยวเราไปบ้านนี้แล้วผมว่าผมจะ ใช้ต้นแบบจากบ้านนี้เลยนะฮะ โอเคครับเลย โอเคนะฮะ แล้วก็เราได้ไม้งั้นเราก็เอามาต่อ อุ้ยมีไดโนเสาร์ด้วยอะทุกคน <laughs> โอเค เดี๋ยว มันต่อไม่ได้เลยทุกคน โอเค ตอนนี้เราก็น่าจะได้พอควรแล้ว ถือว่าได้เยอะอยู่นะ ครับกันเลย โอเค ได้มาแล้ว ก็ต่อเพิ่ม ก็ โอเค แล้วก็โอเค ผมจะเอาสักประมาณนี้ก่อนแล้วกัน นี่ ต่อไปเรื่อยๆ โอ้บล็อกไม่พอนะทุกคน ไปตัดไม้มาเพิ่ม โอเคนะ ตอนนี้เราก็กำลังตัดไม้ ซึ่งผมว่าผมจะแบบ สร้างบ้านให้มันได้หลังใหญ่ๆเลยนะ ซึ่งเราก็ ก็ได้ไม้มาเยอะพอสมควร โอ้โห พอสมควร พอสมควรที่ได้ที่34โอเค ตอนนี้เราก็เจอหินแล้วก็ขุดไปด้วย ก็เจอไฟแล้วก็ขุดไปด้วยไปทำเตียงนอนนะ โอเค แล้วก็เข้ามาบ้านใหม่ แล้วก็ ครับ ไอ้เจ้านี่ไอ้เจ้าสิ่งนี้กันเลย ผมว่าน่าจะพออยู่นะ พอ ไม่พอสิ แล้วก็ นี่ โอเค ประมาณนี้ แล้วก็ จะ ชุบ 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 แล้วก็ปักทอชหน่อย นี่ โอเคนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ผมขอแค่ไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ เพราะว่ามันดึกมากแล้วนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็แค่นี้ครับ